สิบ นางเอก MV ยุคเริ่มเข้าสู่วงการ ดารานางแบบหลายๆคนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา แต่ก็มีอีกหลายคนที่โด่งดังมาจากการเป็นนางเอก MV หรือนางเอก Music Video ของศิลปินต่างๆ วันนี้เราจะมาย้อนดูภาพของนางเอกสมัยที่ยังเล่น MV และเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการ มาดูกันสิว่าเราจะจำพวกเธอเหล่านั้นได้หรือเปล่า หนึ่ง นุ๊ก สุทธิดา จากเพลงบอดี้การ์ดของศิลปินเต๋า สมชายเข็มกลัดในอัลบั้มเต๋าหัวโจก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอง เบนซ์ พรชิตา เพลงลมสวาทศิลปินต้อมเรนโบว์ ยังยินดีครับเพื่อน ยู เอช ที อัลบั้มดูดีๆนะเพื่อน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพลงแค่ดินศิลปินทัช ณ ตะกั่วทุ่ง อัลบั้มทัช วี สี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สาม เจนนี่ เทียนโพสุวรรณ เพลง Only You ของ เจ อาร์ Voice ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จะเอาจากไหนของเบิร์ด ธงชัย แม็กอินไตย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รักเธอหมดหัวใจของเจมส์ เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์
บอกกับฉันสักหน่อยได้ไหม
สี่ ศรีริต้า เจนเซ่น เพลงจุ๊บ ศรรามเทพพิทักษ์ อัลบั้มลูกไม้ของนายหนุ่ม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพลงคงไม่ว่า บอยสเก๊าท์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ได้แต่ร้อง
ตะโกนบอกฟ้า เจสันยัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
บอกใครสิ่งที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ
ห้า วิกกี้ สุนิสา เจทท์ เพลงคืนสุดท้ายของนันทิดา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพลงอยากรู้จักจังของใจแอน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
และคุยทุกวัน แต่ก็อาย
เพลงไร้ตัวตนของเจมส์ อัลบั้ม Delivery ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หก แพท ณปภา เพลงหวานใจของบางแก้ว อัลบั้มพันธุ์ไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพลงหึงของ ดี ทู บี อัลบั้มไททู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ อัลบั้ม Full Option ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ของ Taxi เจ็ด พลอย เฌอมาลย์ คนนี้เล่น MV เยอะมากๆนะครับ เพลงแรก เพลงอย่ารังแกของเจมส์ เพลงอยากให้เธออยู่ตรงนี้ของโบสุนิตาลีติกุล
ว่าฉันไม่ลืมเธอได้เลย
เพลงครึ่งหนึ่งของชีวิต แอมเสาวลักษณ์ ลีละบุตร แปด ชมพู่ อารยา เพลงรู้ตัวบ้างไหมของศิลปินแรปเตอร์
ฉันยังไม่เคยมีใครเหมือนกัน
เพลงเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อของไอซ์ ศรัณยู
ยิ่งรู้สึกว่าเหมือนไกลออกไป ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันห่วงฉันมาทวง
เพลงหวงของปานธนพร
ฉันไม่เคยแย่งของคนอื่น ผู้หญิงเจ้าชู้เมื่อรู้อย่าฝืนช่วยอ่าน
เก้า แพนเค้ก เขมนิจ
รักกันไปถึงไหน เมื่อไรจะเลิกกับเขา
เพลงจะรักกันไปถึงไหนของศิลปินวิว
หรือเปล่า อยากให้เธอทิ้งเขาเสียที
เพลงประกอบภาพยนตร์ป้าแฮปปี้ชีท่าเยอะ
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบ
สิบ ญาญ่า อุรัสยา เพลง My Bad Habit ของชิน ชินวุฒิ
ฉันมันนิสัยไม่ดี ฉันมันนิสัยไม่ดีเอาแต่คิด